หนึ่งเริ่ม
สวัสดีครับวันนี้ก็ชัชสุดินนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่ต้นนะครับ ต้นมหาเฮงหรือว่า ร้านแว่นจากน้ำเพชรการแว่นนะครับแล้วก็ร้านสังฆภัณฑ์นะครับร้านพี่ต้นอยู่ตรง
ข้ามที่ว่าการ
ข้ามตรงข้ามเลยนะพี่
ครับตรงข้ามเลยครับ
ข้ามที่ว่าการอำเภอกับเชิงนะครับแล้วก็ตรงข้ามสภ.กับเชิงก็ได้วันนี้ก็ครับเยื้องๆเนาะร้านพี่ต้นมีร้านแว่นนะครับใครที่อยากตัดแว่นนะครับ
เยอะ
ราคาชาวบ้านนะครับแต่ว่าเกรดพรีเมียมนะครับก็ราคากันเองก็มีร้านแว่นพี่ต้นมี2สาขานะครับ ก็อยู่ที่เมืองสุรินทร์นะครับ
เป็นตามเมืองช้างครับ
เมืองช้างเนาะแว่นตาเมืองช้างส่วนที่นี่ก็คือน้ำเพชรการแว่นก็ได้หรือว่าชื่ออะไรนะพี่ต้นร้านที่นี่
พี่เรียนออปติกครับ
ครับร้านแว่นพี่ต้นนะครับพี่น้องที่อยู่ในกาบเชิงหรือว่าพี่น้องที่ปราสาทผ่านมาพนมดงรักผ่านมาแวะมาอุดหนุนพี่น้องกันเองที่นี่นะครับ
ได้
ครับแล้วก็สังฆภัณฑ์ของพี่ต้นนะครับแล้วก็ร้านอาหารวันนี้
มีต้มเลือดหมูครับผม
ต้มเลือดหมูวันนี้จะมากิน
มีต้มเลือดหมูนะครับเช้าๆครับผมอันนี้ผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ
ครับ ครับก็
รสชาติพอประมาณนะครับ
วันนี้จะมากินอันนี้เนาะต้มเลือดหมูจากจังหวัดไหนนะสุด
อันนี้สูตรกำแพงเพชรครับ
วันนี้จะมากินอันนี้นะฮะเดี๋ยวจะสาธิตการกินต้มเลือดหมูที่ถูกต้องให้ชมนะฮะก็มีถาดอันหนึ่งนะครับง่ายๆนะครับวันนี้
วันนี้ น้องเขาต้องการแซนด์วิชนะครับ
แซนด์วิช
เสียภูนะครับต้องการแซนด์วิชก็เลยจัดให้ครับผม
ครับตอนนี้ก็ พี่น้องกับเชิงก็ได้เห็นก็จะได้ฮากันเนาะครับไปมาก็จะยาวดิทีนี้แต่งั้นเดี๋ยวเป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวปรุงก่อนเนาะ
ปรุงก่อนครับ
อันนี้สูตรกำแพงเพชรเนาะต้มเลือดหมู นะครับสังเกตว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีหมาเดินนะเพราะว่าเอาหัวหมามาต้มนะฮะ
แล้วแต่
<laughs> หยอกเล่นนะครับ
ใส่ตามใจชอบเลยครับผม วางใกล้ๆหน่อยวางใกล้หน่อย จะได้เททีเดียวเลย
ไม่ต้องต้มไม่ต้องใส่เผ็ดเยอะดอกเดี๋ยวมันเผ็ด
แล้วแต่ใส่ตามใจชอบนะครับ ผมได้ข่าวมาว่าอกหักนะครับ ได้ข่าวมาว่าอกหัก กิ๊ก
เมียน้อย
เอาเมียน้อยได้ผัวใหม่สองคนเลยเหรอ
ได้ผัวใหม่ ว่าไป
เอา
อกหักอยู่นะครับตอนนี้ก็
ครับผม จริงๆเรากินเหมือนพระก็ได้นะใส่แบบเหมือนพระ
จริงๆหลักการกิน ต้มเลือดหมูให้อร่อยนะครับ
ครับ
ที่กำแพงเพชรคงไม่กินนะ
ไม่มีครับแบบนี้
อัน
ครับ
นี้ข้าวหมูกรอบ
อันนี้หมูกรอบครับ
ว้าใส่หลายจะบ่ต้องหลายเอาเท่านั้นพอ
เอาไปเลย
โอ้เดี๋ยวมันกินไม่หมดหรอก
พระ เนาะ พระวัดป่าสายป่าเขากินกันอย่างนี้ ได้ข่าวว่าจะไป ปฏิบัติธรรมเพราะว่า ช่วงนี้จะไปถือศีลห้า
วันนี้ถือศีลห้าวันแรกนะฮะพี่ต้นเริ่มชวนแล้ว6 ขวดแล้วดิปลอบใจกัน
ขอบใจครับพี่น้องกันโอ้นี่ครับผม
ว้าไม่ได้เห็นเนาะ
สุดยอดเลยครับ
มันคือสินากินบ่พี่ต้นมันคือสิน่าเกลียดได้นี่เนาะ
โอ้นี่แหละครับผม นี่เคยเห็นไหม พระวัดป่า
จะก็พี่ก็เนาะเอ้าก็ที่นั่นเขาไม่กินกันเลยกำแพงเพชรไม่กินอย่างงี้หรอกที่บุรีรัมย์เขากินกันงี้เลย
ไม่มี
แต่เฉพาะผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับคนในจังหวัด รอ
อันนี้เหมือนเข้าป่าแบบนี้อะไรไป กินอยู่ในป่า ขอบคุณนะครับวันนี้เสียชัดนะครับ ชัชวานโตโยต้าสุรินทร์นะครับมาอุดหนุนต้มเลือดหมู
ต้อง กินหมดนี่
ก็กินให้หมดครับ
ไม่พี่ไม่กินหรอ
ไม่กินครับผม
ผมไม่ถือ แต่กูถือ
ที่เราลูกค้าหรือเปล่าโตโยต้า
รสชาติดีนะพี่ต้น
ครับ
สูตรไอ้ต้มเลือดหมูจาก กำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับหมู
อันนี้ก็จะเป็นหมูบะช่อนะครับ หมูกรอบ
หมูกรอบ มึงเอาไหน อันนี้หมูนี่อร่อยพี่ต้น
อันนี้หมูบะช่อครับผมหมูบะช่อแล้วก็จะมีกระเพาะมีเครื่องในหัวใจมีตับครับ
อันนี้อร่อย
หมูบะช่อปั่นเองครับผม
มันจะนุ่มแล้วมันจะหอมเนาะ
หมูกรอบก็อาจจะไม่กรอบเท่าไหร่เพราะว่า เด้งด่วนหมูเด้งด่วน
ไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับก็ผ่านมานะครับบ่าย 3ก็หมดแล้วเนาะต้น
ครับก็ต้มเลือดอาจจะหมดนะครับอาจจะเหลือก๋วยเตี๋ยวบ้างนะครับอาหารตามสั่ง
ง่ายๆนะครับ ผ่านไปกราบเชิงก็ แวะซื้อกินได้
มันขาดไปอย่างนึง ขาดหมาน้อยไป
ซื้อศีลห้านะครับ
ขาดหมาน้อยไปหน่อย
วันนี้จะข้าม6 โมงเย็นหรือเปล่าศีลห้าผมวันนี้เนี่ย
น่าจะไม่ถึง
พี่ก็ไปซื้อมาให้ผมกิน
ฮะ
พี่ก็ไปซื้อมาให้ผมกิน
ครับ
แล้วก็ทำเป็นศีลขาดศีลแตก
เดี๋ยวมีอีกคลิปนึงเดี๋ยวก็ ลง วันนี้มีเมนูอะไรอีกนะ
จะทำผัดเผ็ดกบ
เมนูกบ ผัดเผ็ดกบ กบนี้ถลกหนังไหม
โหลเลยเนาะไม่ลงมันจะแซ่บหรอ
โอ้สมัยก่อนเขาไม่เคยถลกกันหรอกเพราะว่าหนังกรอบ
หมูนี่อร่อยมันนุ่ม
5 นาทีนะครับ
เดี๋ยวยังไม่หมดเลย
เอาละ ไม่ได้แข่งกินที่ไหนนะ
ยังไม่หมดเลยลงในเฟซใหญ่เลยไม่ต้องลงเยอะหรอกแบบนี้ พี่ต้นออกเนี่ยแล้วสาขาที่เมือง
นะ
ก็ ชื่อร้านอะไรนะ
แว่นตาเมืองช้าง
เป็นตามเมืองช้างอยู่
อยู่ทาง ออกไปเส้น 4 IQ ครับผมเส้น IQ
เป็นตามเมืองช้างนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ของพี่ต้นนะครับ
เลย แมคโครมาประมาณ500 เมตร
ครับก็แยกบิ๊กซีมานะครับแยกบิ๊กซีมาเลยแมคโครมาเลยแมคโครมากี่เมตร
ประมาณ500 เมตรครับ
500 เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับ แว่นตาเมืองช้างนะครับของพี่ต้นนะครับพี่น้อง FC นะครับที่ ติดตามกันอยู่ก็ไปอุดหนุนพี่น้องกันนะครับราคาก็ต่อรองนะฮะอย่าต่อรองมาทางพี่ต้นนะฮะต่อรองมาทางนายหน้าคนกลางทางนี้นะครับเพื่อจะได้บวกราคานะครับ พี่น้องกันจะได้มีเงินกันทุกคนนะครับผม
พอได้ข้าวหมาน้อย
เกาเหลาผสมหมูกรอบ
เป็นไงครับรสชาติ
โอเค
แจ่มไหมครับ
เอาไหมแจ็ค มึงเอาไหม กูไม่ถือ
นี่ไม่เคยใครเห็นใครกินมาก่อนนะครับผม
FC บอกว่า ชัดสุรินทร์น่ะช่วยกินอะไรแปลกๆหน่อยได้ไหมอย่ากินอะไรแบบธรรมดาธรรมดาวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับกินอะไรแปลกๆ
เหมือนข้าวหมาเลย
<laughs> คุณแจ็คว่าเหมือนข้าวหมา ตัวผมเองก็คิดว่าเหมือนข้าวหมานะ ก็บอก FC บอกว่าให้กินอะไรแบบแปลกๆหน่อยให้กินแบบแนวแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ยก็เลยจัดให้ครับ เจอ วันนี้เอาคนนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ต้น
ครับผม